สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ มารีวิวกับหมวกลายพรางนะคะ หมวกลายพรางวันนี้นะคะ จะเป็นลายพรางทั้งใบเลยค่ะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ มาจากทีมงานของไม่แน่ใจเดี๋ยวอ่านผิดนะ <laughs> เดี๋ยวอ่านงานของลูกค้าผิดนะคะ ก็จะเป็นโลโก้ของลูกค้าเองนะคะ แล้วก็พยายามรีดงานให้เต็มหมวกที่สุดนะคะ แล้วก็ด้านล่างจะเขียนว่า Fishing Hunter นั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทีมงานที่สั่งงานหมวกเข้ามานะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ กับลายพรางของหมวกนะคะ ลายพรางจะเป็นลายพรางแบบเต็มใบเลย ด้านหน้าก็เป็นลายพรางนะคะ ด้านตาข่ายด้านหลังตรงนี้ก็เป็นลายพรางเช่นกันนะคะ แล้วก็ที่ปรับระดับศีรษะค่ะจะเป็นโทนสีเขียวเข้มนะคะ สีเขียวลายพรางนั่นเองค่ะสำหรับใครที่อยากได้หมวกแบบนี้นะคะ ก็คือหมวกตาข่ายนั่นเองค่ะเนี่ยค่ะ จะเห็นเลยว่าด้านบนนะคะ เขาจะสามารถทะลุไปด้านหลังได้ ก็คือจะเป็นตาข่ายอยู่ตรงด้านหลังตรงนี้นะคะ ใครที่อยากได้หมวกตาข่ายแบบนี้ก็สามารถสั่งได้นะคะ แล้วก็ถ้ามีโลโก้ทีมอยู่แล้วด้วยก็สามารถสั่งงานสกรีนได้นะคะ เรามีทั้งหมวกเปล่าขายแล้วก็หมวกพร้อมสกรีนนะคะ สามารถสกรีนโลโก้ได้ไม่จำกัดดีไซน์เลยค่ะ มีโลโก้อยู่แล้ว มีรูปภาพ มีข้อความ มีเบอร์ มีเลขนะคะ ก็สามารถใส่ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทีมงานที่สั่งงานหมวกเข้ามานะคะ หมวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยววันนี้รีบจัดส่งให้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ